เมื่อร่างกายของเราอ่อนแอส่วนหนึ่งเป็นเพราะภูมิต้านทานต่ำ หรือเวลาไปตรวจเลือดแล้วพบว่าเม็ดเลือดขาวต่ำกว่าปกติ ก็จะมีความกังวลเกิดขึ้นนะคะ จะว่าไปแล้วเม็ดเลือดขาวของเรานี่สามารถเพิ่มได้ด้วยการดูแลสุขภาพให้ดี และกินอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวก็สามารถช่วยได้อีกทางนึงค่ะ เม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่สร้างมาจากไขกระดูก โดยมีหน้าที่หลักในการต้านทานและทำลายเชื้อโรคที่เข้ามาบุกรุกในร่างกาย รวมทั้งช่วยกำจัดเศษเซลล์ต่างๆที่ถูกทำลายโดยธรรมชาติ การมีเม็ดเลือดขาวในปริมาณที่เหมาะสม จึงช่วยลดโอกาสการติดเชื้อ และลดความเสี่ยงภาวะเจ็บป่วยได้ ดังนั้นใครอยากจะเพิ่มเม็ดเลือดขาวให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลองมากินอาหารกระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาวกันค่ะแล้วอาหารเพิ่มเม็ดเลือดขาวมีอะไรบ้าง เริ่มต้นเป็นผลไม้ตระกูลส้ม วิตามินซีเป็นตัวสำคัญเลยที่ช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว และผลไม้ตระกูลซิตรัส หรือตระกูลส้มก็ถือเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีค่ะ ผลไม้ตระกูลส้มก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวหวาน ส้มสายพันธุ์อื่นๆ มะนาว เลมอน และเกรปฟรุต สอง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ถ้าเกิดพูดถึงผลไม้วิตามินซีสูง ต้องไม่พลาดผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ บลูเบอรี่ ก็จัดเป็นอาหารเพิ่มเม็ดเลือดขาวได้ อีกทั้งในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ก็ยังมีสารพฤกษเคมีที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ มีไบโอฟลาโวนอยด์และมีสารอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆอีกมากทีเดียวค่ะ สาม กีวีกีวีเป็นผลไม้รสเปรี้ยวที่หลายคนหลงไหลในกลิ่นสดชื่น และรสชาติที่ปลุกความตื่นตัวได้เป็นอย่างดี กีวีเองก็มีวิตามินซีสูง มีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว และส่งเสริมการทำงานของเซลล์ต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันค่ะ สี่ พริกหยวกสีแดง พริกหยวกสีแดงก็เป็นแหล่งของวิตามินซีเช่นกัน และยังมีมากกว่าผลไม้ตระกูลซิตรัสเกือบเกือบสามเท่าใครไม่ใช่สายผลไม้ก็สามารถกินพริกหยวกสีแดง กระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวให้ร่างกายได้เหมือนกันนะคะ ห้า ปวยเล้ง ผักสีเขียวอย่างปวยเล้งอุดมไปด้วยสารอาหารดีๆเพื่อสุขภาพหลายตัวค่ะ เช่น วิตามินซี สารต้านอนุมูลอิสระ เบต้าแคโรทีน แมกนีเซียม สังกะสี เพราะฉะนั้นก็เลยจัดเป็นอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว แต่ทั้งนี้การกินปวยเล้งให้ได้ประโยชน์และปลอดภัยควรต้องนำไปปรุงให้สุกเพื่อลดกรดออกซาลิกที่อาจจะไปจับกับแคลเซียมจนทำให้เกิดตะกอนแล้วไปจับตัวเป็นก้อนนิ่วด้วยนะคะ หก ปลาทะเล เช่น แซลมอน ทูน่า แมคเคอเรล ซาดีน อุดมไปด้วยกรดไขมันดีที่เรียกว่าโอเมก้าทรี ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้น ส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เจ็ด ธัญพืช เรายังสามารถรับโอเมก้าทรีได้จากธัญพืช เช่น ถั่ววอลนัท แอลมอนด์ ถั่วแระ ซึ่งอุดมไปด้วยกรดไขมันชนิดนี้ไม่แพ้ปลาเลยทีเดียว นอกจากนี้ธัญพืชอย่างเมล็ดทานตะวัน งา เมล็ดฟักทอง ก็ยังมีสังกะสีที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว และเพิ่มการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด ทีเซลล์ด้วย แปด ชาเขียว ชาเขียวจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่พบว่ามีส่วนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย อีกทั้งในชาเขียวก็ยังมีกรดอะมิโนแอลอาร์ทินีนที่จะมีส่วนช่วยในการสร้างสารสำคัญให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด ทีเซลล์ให้ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้นด้วยค่ะ เก้า ขมิ้นชัน สารเคอร์คิวมินในขมิ้นชันถือเป็นสารต้านการอักเสบตัวสำคัญที่ช่วยเพิ่มปริมาณเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด ทีเซลล์ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย สิบ เนื้อสัตว์ อาหารที่มีโปรตีนสูงอย่างเนื้อสัตว์ เช่นเนื้อไก่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน จะมีส่วนช่วยสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย และเป็นส่วนประกอบสำคัญของการสร้างสารภูมิคุ้มกันอีกทั้งยังมีสังกะสีที่ช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยเพิ่มจำนวนรวมถึงประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวชนิด ทีเซลล์อีกด้วย ดังนั้นจึงควรจะกินเนื้อสัตว์อย่างเหมาะสม หรือเลือกกินโปรตีนคุณภาพดีจากอาหารชนิดอื่นทดแทนค่ะ สิบเอ็ด ไข่ขาว ไข่ขาวเป็นแหล่งที่ดีของโปรตีนคุณภาพดี และมักจะเป็นอาหารที่แพทย์แนะนำให้กินเพื่อเสริมโปรตีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำ หรือผู้ป่วยทำคีโม ซึ่งจะส่งผลต่อไขกระดูก ทำให้สร้างเม็ดเลือดได้ลดลง นอกจากนี้ไข่ขาวก็ยังอุดมไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็นอีกหลายตัวด้วยนะคะ ส่วนเต้าหู้ไข่ก็อุดมไปด้วยโปรตีนชนิดดีค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกเบื่อเนื้อสัตว์ เบื่อที่จะกินไข่ขาว ก็ให้สลับมากินเต้าหู้ไข่ไก่บ้างก็ได้ สิบสาม โยเกิร์ต โยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ชนิดดี มีวิตามินดี และอุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพดี จึงมีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวและแอนติบอดี ให้กำจัดเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในขณะที่นมไขมันต่ำก็น่าสนใจนะคะ เพราะนอกจากเนื้อสัตว์ไข่ขาวเต้าหู้ไข่หรือโยเกิร์ตแล้ว เราก็ยังสามารถดื่มนมไขมันต่ำเพื่อเพิ่มโปรตีนและวิตามินดีให้กับร่างกายเพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างสารภูมิคุ้มกันได้ด้วย ในขณะที่เห็ดบางชนิด เช่นเห็ดหลินจือ เห็ดนางฟ้า เห็ดหอม เห็ดไมตาเกะ เห็ดยามาบูชิตาเกะก็มีสารสำคัญอย่างเบต้ากลูแคนที่ช่วยเพิ่มการสร้างและการเจริญเติบโตของเซลล์เม็ดเลือดขาว ส่งเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันจัดการสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกาย อีกทั้งในเห็ดก็ยังมีโปรตีนจากพืชที่มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพกินแล้วก็ได้ประโยชน์กับร่างกาย และถ้าหากว่าเลือกกินอาหารที่ช่วยเสริมสิ่งที่เราขาดไปได้ ก็จะยิ่งดีกับตัวเราเองนะคะ แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยอย่าลืมการออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ไม่อดนอน ไม่ปล่อยให้น้ำหนักตัวเกิน ซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และช่วยให้การทำงานของภูมิคุ้มกันมีประสิทธิภาพอยู่เสมอนั่นเองค่ะเนื่องจากอาหารเป็นปัจจัยสำคัญของการมีสุขภาพดี โดยเฉพาะวัยเด็กที่ต้องมีพัฒนาการเติบโตสมวัยครบทุกด้าน ไม่เพียงพ่อแม่ผู้ปกครองเท่านั้น ที่ต้องจัดเตรียมอาหารที่มีสารอาหารครบ ห้า หมู่ แต่ในช่วงที่เปิดภาคเรียน โรงเรียนก็มีส่วนสำคัญในการจัดเตรียมอาหารกลางวันให้กับเด็กวัยเรียน ที่จะต้องเน้นให้มีสารอาหารครบ ห้า หมู่ และมีปริมาณเหมาะสมถูกต้องตามหลักโภชนาการค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ